À la ferme. อันนี้เป็นฟาร์มนะคะ ฟาร์มขาย fromage Bienvenue à la ferme ก็จะเป็นตามนี้นะคะ
Des yaourts nature.
นี่เลยซื้อมาเต็มเลยค่ะ
Combien de temps ça se
อันนี้มาฟาร์มวัวค่ะ La vache à la ferme <laughs> มี smell ด้วยนะคะ smell ค่ะ sent bon ค่ะ Le caca de la vache ค่ะค่ะเพื่อนๆเวียงค่ะ ไปดูกันค่ะ เวียงเอาไว้กระหมัวโอ้อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ วันนี้เรามาซื้อนมนะ ของเธออะตัวใหญ่มากเลย Coucou comment ça va tu vas bien? Oui, tu vas bien, merci. โอ้เห็นไหมคะ เดินเข้าไปในคอกแล้วค่ะ จะถ่ายรูปเดินหนีเสียแล้ว พันธุ์ใหญ่นะคะ โอ้ตัวก็ใหญ่ พันธุ์ก็ใหญ่ค่ะแมวกินเยอะๆนะจ๊ะฟาร์มนะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะเนี่ย ตัวทำสะอาดขี้โคลนเห็นไหมคะ มันมีตัวไถเคลื่อนลงไป ดูดน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ลำเลียงนะคะ เหมือนกับน่าจะเป็นตัวกวาดขี้วัวสิ่งสกปรกนะคะทำการปาดลง เก็บสิ่งปฏิกูลนะคะ ลงท่อด้านล่างอะค่ะ เหมือนกับเป็นการคลีนใช้เครื่องอัตโนมัตินะคะโอ้ยดูสิคะ อุดมสมบูรณ์มากเลย La vache นะคะ อังกอร์อังกอร์ เชบงชื่ออังกอร์เฮ้ยเซบงเซบงงอบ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 
Il y a du monde qui arrive là.
Ouais. Donc ici c'est yaourt et fromage, hein?
Alors yaourt et fromage, ouais.
ตรงนี้ก็ จะเป็นแพะที่เขาเลี้ยงไว้นะคะในฟาร์มค่ะ
Et le lait de la ferme, trop bon.
Celui-là, tu crois que je peux le
ลูกแพะครับ มาฟาร์มแพะบนยอดภูเขานะคะ โอ้ยอร่อยไหมครับให้อีกครับไหนฟาร์มอาหารค่ะไหนครับมีไหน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  อ่ะ ฮะ ไวน์มากนะคะ ซื้อของที่ระลึกนะคะในร้านช็อปนะคะกลับบ้านค่ะ มีไวน์นะคะขายหลากหลายเลยนะคะหลายหลายยี่ห้อหลายแบรนด์หลายราคาค่ะ แจมนะคะ Confiture จะซื้อนี่สักขวดหนึ่งไปฝากเพื่อนคือเช้าวันอาทิตย์นะคะที่ตลาดหน้าเซ็น ที่ตลาดนะคะก็จะมีของขายแบบตลาดนัดนะคะบ้านเรานะคะ บรรยากาศของภูเขาดีมากเลยแล้วก็มีของขาย มีพวกโฟมัดนะคะแล้วก็ ไส้กรอก ซอสซิสแล้วก็พวกของกินนะคะ กระจุกกระจิก ตลาดนะคะที่นี่ค่ะ โฟมาดนะคะ มีเพื่อนๆสนใจโฟมาดกันไหมคะ ราคาก็ตามนี้เลยนะคะเป็นกิโลค่ะ พวกเนื้อ อาหารของฝรั่งค่ะผัดซิเจียด มาจากบ้านเราเนาะ จำบงขาหมู อาหารแปลกๆบางอย่างอันนี้คล้ายๆกับ กุนเชียง แต่จะบอกว่าอาหารมันมีกลิ่นเนาะกลิ่นแบบแรงนิดนึงแต่มันทอดๆแล้วก็อร่อย บางอย่างแอนก็ทานได้บางอย่างแอนก็ทานไม่ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นของมีชื่อนะคะ มันจะเป็นเหมือนกับมีถั่วหวังชู อันนี้เป็น nougat
Clac.
อันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้นะคะ ผลไม้ก็จะเป็นพวกพัวทำมาจากชมพู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยพูดไทยได้ไทยเรา
คนไทยค่ะ
คนไทยอะคะอุ้ยตายสวัสดีค่ะเอาไปเจอคนไทยด้วยค่ะ
ค่ะ
เขาขายของ เดี๋ยวถ่ายทำ YouTube ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ไปออกรายการ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ เจอคนไทยนะคะ คนไทยเขาขายร้าน ขายพวก
อ่า
เขาเรียกว่านะ
เยลลี่
เยลลี่ เยลลี่ค่ะหวังชื่อ สาวะ <laughs> ถ่ายทำเอา วิดีโอผัว YouTube อันนี้ก็จะเป็นอาบิคอตนะคะ อันนี้ ไม่เคยกิน
นิด
fresh อันนี้ fresh สตรอเบอรี่นะคะ
คล้ายๆมะเดื่อบ้านเราอ่ะ
อ๋อ คล้ายๆมะเดื่อ อันนี้ก็บอกคล้ายๆมะเดื่อบ้านเรานะคะ
แบบ
ขายดีไหมคะ
ปีนี้พอได้ค่ะ เพราะว่ามันร้อนมาก อากาศมันร้อนฝนไม่ตกเลย
อ๋อเอ้ยดีจังมีคนไทยขายด้วยนะ
ใช่
Moi aussi, vous comprenez tout.
อันนี้มาขายทุกสุดสัปดาห์หรือว่ามันมีเฉพาะวันนี้
เฉพาะ high season 2 เดือนนะคะจะเป็น
อ๋อ
วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์จ้ะ
ค่ะ โอ้
ก็จะเปลี่ยนเมืองไปเรื่อยอะไรเงี้ย
เปลี่ยนเมืองไปเรื่อย แต่นี่ก็โอเคนะคะบรรยากาศ
มันร้อนมากปีนี้มันร้อนมากค่ะ
คนใช่ น่าอุดหนุน ลูกชายชอบ
C'est bon le nougat?
ลองชิมไหมคะ
อันนี้มันเป็นถั่วใช่ไหมคะ ข้างใน
ไม่ค่ะ เป็นอัลมอนด์ค่ะ
อ๋อแอลมอนด์อันนี้เป็นแอลมอนด์นะคะเพื่อนๆ nougat นะว่า nougat นูก้า <laughs> พูดภาษาผิดอีกแล้ว โอเค ต้อง test ค่ะ เดี๋ยว test ให้เพื่อนๆลองดูนะคะว่าอร่อยไหม กองอ่ะ
ชีส
เย่
ชีส
เซเทกอง นะคะ
Tenez, vous n'avez pas goûté celui-là, mon ami. Faites-vous plaisir.
อันนี้ก็ เป็นครัว
Miel de lavande, amande de Provence torréfiée.
เออ
เออนะคะ พี่เขาขายร้านขาย พวก fruit ไว้ที่นี่นะคะ ได้เจอพี่คนไทยอยู่ที่นี่ค่ะ ก็ถือว่าโอกาสดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะขายน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้ง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนบ้านเราเป็นพวกเครื่องประดับนะคะ มีกระเป๋าด้วย แล้วก็ขายกระเป๋าต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นพวก น่าจะเป็นพวกน้ำหอมไหมอ่ะ ไม่ได้ถามนะคะ นี่กระเป๋านะคะ หมวก แล้วก็เสื้อผ้า แต่ที่วิวสวยคือด้านหลังค่ะ วิวด้านหลังสวยมาก ของทานเล่นนะคะ ของต่างประเทศค่ะ ก็เหมือนมะยมบ้านเราอะค่ะ ของขาย หลังจากช้อปปิ้งเสร็จนะคะ ก็เดินทางกลับไปที่บ้านเพื่อนเพื่อทานอาหารกลางวันค่ะ และนี่ก็คืออาหารมื้อเที่ยงนะคะ ของ คนฝรั่งค่ะ
Attention, il y a encore ça.
อันนี้
Allez, on va prendre le petit apéro.
Ah, il est tombé.
Ça, c'est bien frais.
Allez, attends, on le laisse là. Hein.
Je sais plus qui est là, qui est.
Comme ça, si les guêpes arrivent, on va le mettre par terre.
Je sais plus où elle est, Annie. Attends, je vais voir.
โอเคค่ะ
Il manque juste les serviettes.
Bon appétit
Ah.
จบเมนูอาหารก็พักผ่อนตามอัธยาศัยและเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะคะ Merci beaucoup au revoir à bientôt.